สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมณภัทร ธีรดิษฐากุลครับ
ผมปิยลักษณ์ รักประธานพรครับ
ในรายการ Likebuli มีดีให้กดไลค์ครับ
มีดีให้กดไลค์ ครับประจำวันจันทร์นะครับที่ 21 พฤษภาคม 2555 นะครับ
ครับ
ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่ามีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับทั้งฝั่งของไทยเองก็มีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงที่หลายคนจับตามองว่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหรือเปล่า
ฮะ
รวมถึงฟุตบอลแมตช์สำคัญ
ครับ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ใช่ฮะ
เชลซีกับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะที่ผลสรุปออกมาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าสิงห์บลูเนี่ย ได้แชมป์แบบหืดจับเลยทีเดียวเป็นดราม่าอีกแล้ว
หืดจับ <laughs> ครับ
นะฮะ
โดยรายการของเรานั้นก็สามารถติดตามรับชมได้ทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงตรงจนถึง 4 โมงที่ช่อง Nation Channel โดยจะนำเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นมาพูดคุยกันในรายการของเรา
ครับ
นอกจากนั้นถ้าเกิดผู้ชมมีเรื่องราวดีๆอยากจะแบ่งปันก็สามารถโพสต์ไว้ในหน้าแฟนเพจของ Facebook ครับที่ www.facebook.com/likeburi likeburi สามารถชมคลิปย้อนหลังได้ด้วย
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูกันแล้วก็ไปกดไลค์กันเยอะๆนะฮะเดี๋ยวเข้าช่วงแรกเลยดีกว่า
ครับ ครับ ครับชาวบ้านกดไลค์ครับ
ครับ
ครับเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีการชุมนุมรำลึกครบรอบ 2 ปีของการสลายการชุมนุมที่บริเวณแยกราชประสงค์ของกลุ่มคนเสื้อแดง
ครับ ใช่ฮะก็มีการชุมนุมนะฮะจำนวนเนี่ยเขาบอกว่ามีการคาดการณ์ไว้คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 50,000 คนได้
ครับ
นะครับก็เหตุการณ์เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา 15 นาฬิกาจนกว่าจะจบงานเนี่ยประมาณตี
ครับ
2ด้วยกัน
ครับ
นะครับก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยนะฮะอย่างการ์ดของกลุ่มนปช.เองก็อาจจะไปมีเรื่องมีราวกับทางกลุ่มมอเตอร์ไซค์บริเวณนั้นแล้วก็มีโคโยตี้ด้วยนะที่เป็นกลุ่มคนเสื้อแดงแต่ว่าเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์เล็กๆแล้วก็สามารถเคลียร์ไปได้นะครับทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับจนตอนช่วงเวลาสัก2
ครับ
ทุ่มเนี่ยก็มีการจุดเทียนรำลึกกันแล้วช่วงประมาณเกือบๆ 3 ทุ่มนะครับทางพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มของคนเสื้อแดงด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะฮะก็ ออกมาพูดถึงเรื่องของการเมืองแล้วก็การพูดถึงเกี่ยวกับการเยียวยาของทางกลุ่มพี่น้องคนเสื้อแดงด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยจนถึงตี 2ก็จบไปได้ด้วยดีนะฮะส่วนห้างบริเวณนั้นก็ต้องยอมรับว่าในเหตุการณ์
ครับ
ช่วงที่พีคๆเนี่ยอาจจะต้องปิดไปก่อนนะฮะก็ปิดไปตั้งแต่ช่วงเวลา 15 นาฬิกามาแต่พอมาวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็เปิดเต็มรูปแบบตั้งแต่ช่วงตอน 10 โมงเช้านะครับแล้วก็มีการทำความสะอาดกันแบบเต็มที่
ครับ
ทีนี้สิ่งที่ต้อง จับตามองนะครับก็คือเรื่องของทีวีเคเบิล ของสองฝักสองฝ่าย
ครับ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยของทางรัฐบาลอีกอันนึงฝ่ายค้านอาจจะไม่ได้ตรงตัวตรงๆนะเขาก็ไม่ได้มีการยอมรับแต่ทีนี้เราจะมาสำรวจกันในแง่ของ ทีวีนะฮะว่าเขามีการที่จะ คนที่สนใจเรื่องของการเมืองเข้าไปดูมากน้อยแค่ไหนมีผลสำรวจงานวิจัยมาเหมือนกันนะครับของทางมติชนออนไลน์เนี่ยเขาได้ไปตรวจสอบกันนะครับโดยใช้ซิมการ์ดโทรศัพท์เข้าไปในเครื่องตัวกล่องสัญญาณเนี่ยเป็นการวัดผลของทาง
ครับ
PSI
ครับเขาบอกว่า2ช่องที่มีการตรวจสอบก็คือช่อง Asia Update ของฝั่งกลุ่มคนเสื้อแดงและอีกอันนึงก็คือ
ครับ
Blue Sky ของช่องฝั่งประชาธิปัตย์
ครับ
เขาบอกว่าช่วงเวลาที่พีคสุดฮะช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาคือช่วงเวลาที่ทางช่องแดงก็มีการถ่ายทอดสด จากเวทีปราศัยของกลุ่มคนเสื้อแดงคือแกนนำนปชนั้นขึ้นไปพูดปราศัยและก็นอกจากนั้นก็มีการถ่ายทอดสดวิดีโอลิงก์จากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรช่วงนี้เขาบอกโอ้โหเรตติ้งสูงมาก
อืม ครับ ฮะ
สูงกว่าช่อง5กับช่อง9อีกอะ
โอ้สูงกว่าช่องฟรีทีวีด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางช่องเอเชียอัปเดตก็ถือว่าเป็นช่องที่มีเรตติ้งดี
ครับ ครับ
นะครับฐานเสียงของคนเสื้อแดงเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วนะฮะก็มีคนดูเยอะเลยทีเดียวอย่างที่คุณณภัทรบอกไปตอนช่วง2ทุ่มถึง4ทุ่มเนี่ยคนดูเยอะมากนะครับแต่ว่าเมื่อมาดูของทางช่อง Blue Sky เนี่ย ก็ปรากฏว่านับวันนับวันก็มีคนที่ดูมากขึ้นเรื่อยๆเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ฮะแล้วก็ ตอนนี้เองเนี่ยก็มีการต่อสู้ทั้ง2ช่องแบบเต็มที่นะครับแล้วก็ การดูในช่วงของ2ทุ่มถึง4ทุ่มเนี่ยเมื่อไปเทียบกันเนี่ยปรากฏว่ามีคนดูมากกว่าปกติเนี่ย 4-5 เท่าตัวด้วยกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอีก2ช่องที่มากับเรื่องของการเมือง
ครับ
มีการเสนอมุมมองในทั้งฝ่ายค้านเองแบบเต็มที่เลยกับฝ่ายรัฐบาลแบบเต็มที่เลยแต่ย้ำนะครับว่าไม่ใช่ช่องของทั้ง2พรรคแต่ว่าอาจจะมีการตั้งตัวแทนขึ้นมาอันนี้เราไม่สามารถทราบได้
ครับคือทางพิธีกรอย่างที่
ครับ
ช่อง Blue Sky เนี่ยเขาก็ทำหน้าที่เป็นสสภายนอกแต่ว่าพอมาภายในช่อง
ฮะ
Blue Sky เป็นพิธีกรเขาบอกว่าก็มาทำเป็นหน้าที่พิธีกรไม่เกี่ยวกับการเมืองก็ว่าอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่แล้วก็วันที่มีการชุมนุมกันนะครับในการรำลึกถึงกลุ่มคนเสื้อแดงที่มีการสลายการชุมนุมนะครับในช่วง รัฐบาลสมัยนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมอย่างอื่นด้วยเหมือนกันคุณภัทรเพราะว่าก็มีการมาซื้อขายของอะไรที่น่าสนใจบริเวณนั้นเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ฮะ ครับก็มีภาพมาฝากเหมือนกันว่ากลุ่มคนเสื้อแดงนั้นหลังจากที่มีการรำลึกแล้วเขามีกิจกรรมอะไรบ้างอย่างเช่นตอนที่เห็นอยู่นี่ฮะ
ครับ
ก็เป็นการนวดโอ้โหมานั่งมันนานไงนั่งทั้งวันตั้งแต่ตอนบ่ายจนถึงตีสองมันก็เมื่อยอ่ะนี่มีขายนาฬิกาเป็น
อืม ฮะ ในการแบบว่าทำเป็นทั้งอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีที่เป็นพี่น้องกันนี่
ครับ นี่ฮะออมสินหัวใจสีแดงนะจ๊ะ
<laughs> ฮะ น่าสนใจนะ
นี่
เสื้อแดงนี่ยังไงก็ขายดีนะฮะแล้วก็มีคำพูดที่เป็นการเสียดสีเรื่องของการเมืองเรื่องของสังคมเนี่ยก็เข้าร่วมด้วยเหมือนกันนะครับ
มีเสื้อยืด ครับ ครับ
อันนี้มีเพ้นแก้มด้วยอ่ะ
นี่ ครับเหมือนแฟนบอลเลยี
เด๋ยวนี้เท้าตบมีป่ะไม่รู้
เชือกผูกข้อมือสีแดงเส้นละ10
ข้อมือสีแดง
บาทนี่ฮะ
ฮะแดงหมดเลยทุกอย่างโอ้ น้องสุนัขก็มีเหมือนกัน
ครับ
มีหมวก
ใส่หมวกแดง นี่ก็เป็นธุรกิจที่เขามากับการชุมนุมแหละ
ครับนะฮะก็ต้องยอมรับว่าขายดิบขายดีกันไปเลยทีเดียวนะครับในช่วงเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ ก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งด้วยคุณภัทรคุณผู้ชมฮะฝนตกหนัก
ครับ
ตอนนี้เนี่ยคนก็ไปหลบกันเยอะนะพวกข้าวของเหล่านี้เนี่ยก็ขายดีเพราะถือว่าอยู่ในร่มอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสีสันทางการเมืองที่ผ่านมานะฮะรวมทั้ง2ช่องเนี่ยก็เป็นช่องที่ต้องจับตามองเพราะถือว่าเป็นสื่อที่ต้องบอกว่าเลือกข้างแล้วกัน
ครับ อา
ฮะมาดูเรื่องของ
ครับ
การเมืองอีกเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นการเมืองของทางฝากฝั่งสหรัฐที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณบารักโอบามาประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยได้ออกมาบอกว่า เห็นด้วยกับการที่จะให้จดทะเบียนสำหรับกลุ่มรักร่วมเพศ
ครับ
ทีนี้ก็มีผลตอบรับมาทันทีทางฝั่งของญี่ปุ่นเองปรากฏว่ามีทางกลุ่มรักร่วมเพศนะครับเขาต้องการที่จะแต่งงานกันแต่ว่าไม่ได้แต่งงานในสถานที่ธรรมดานะฮะ ไปแต่งงานกันในดิสนีย์แลนด์
ใช่ฮะ
เป็นคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งเป็นเลสเบี้ยน
ครับ
ปรากฏว่าเขาก็ได้ไปขออนุญาตนะครับที่ทางดิสนีย์แลนด์เนี่ย ให้ช่วยจัดงานแต่งงานในสวนสนุกแห่งนี้ให้หน่อยนะครับ โดยคู่นี้เนี่ย คนที่ไปขอแฟนหญิงแต่งงานก็คือคุณโกยูกิฮิกาชินะครับแล้วก็ได้รับไฟเขียวจากโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับซึ่งยอมรับคำขอของนางสาวโกยูกิที่ต้องการจัดพิธีวิวาห์ในสวนสนุกแห่งนี้นะครับโดยพวกเธอเนี่ยได้แต่งงานด้วยการแต่งชุดผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับมิกกี้เมาส์ด้วยในฐานะสักขีพยานจากดิสนีย์แลนด์ก่อนหน้านี้เนี่ย เขาก็ไปขอเหมือนกันปรากฏว่าโตเกียวดิสนีย์แลนด์เนี่ยตอนนั้นกังวลเหมือนกันนะฮะเพราะว่าคู่รักทั้งสองเนี่ยแต่งงานในสถานที่นี้อาจจะส่งผลให้นักท่องเที่ยวเข้าใจผิดว่าดิสนีย์แลนด์เป็นดินแดนแห่งเกย์และเลสเบี้ยนหรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยเปลี่ยนใจภายหลังจากที่เข้าใจเจตนารมณ์ของทั้งสองนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ได้แต่งงานกันแล้วก็
ครับ
ต้องบอกว่าสังคมของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสังคมที่เปิดกว้างแล้วก็ยอมรับนะครับในทุกๆเรื่องเป็นการแสดงออกนะฮะ
ครับ ครับนี่นะฮะอีกข่าวหนึ่งครับจากเมื่อประมาณวันสองวันที่ผ่านมาอีกข่าวนึงคือข่าวสุริยุปราคา
ครับ
เขาบอกว่าเป็นการที่ดวงจันทร์เคลื่อนมาผ่านดวงอาทิตย์พอดีพอเป๊ะปุ๊บก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะใหญ่กว่าดวงจันทร์
ครับ
ก็เลยทำให้เห็นเป็นวงแหวนเขาเรียกว่า Ring of Fire วงแหวนแห่งไฟเขามีคนฮือฮากันมากในต่างประเทศในเอเชียของเราเอง
คือในเอเชียเนี่ยจะเห็นชัดมากโดยเฉพาะทางฝั่งของญี่ปุ่นเองนะครับหรือเกาหลี
ครับ
ฮ่องกงเนี่ยจริงๆตอนแรกเขาบอกว่าจะเห็นเหมือนกัน
ครับ
คุณภัทรคุณผู้ชมฮะสุดท้ายเนี่ยท้องฟ้ามืดปิดดูไม่ได้เลยกว่าจะดูได้แต่ละทีเนี่ยเป็นร้อยปีนะคุณภัทร
ครับ
นะฮะก็ ต้องยอมรับว่าสำหรับประเทศไทยนี้ไม่เห็นนะครับส่วนทางฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาเองก็เห็นเหมือนกันแต่เป็นทางฝั่งตะวันตกของสหรัฐเนี่ย จะเห็นนะครับไม่ได้ทั้งหมดนะฮะก็ตอน วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนหลายล้านคนทั่วเอเชียก็ เฝ้าดูวงแหวนแห่งไฟนะฮะหรือ Ring of Fire เนี่ยแหละหรือสุริยปราคาเต็มดวงแบบวงแหวนนะครับที่เกิดจากการที่ดวงจันทร์เนี่ยเคลื่อนผ่านดวงอาทิตย์เหลือให้เห็นเพียงขอบสีทองรอบนอกที่สามารถมองเห็นได้เป็นบริเวณกว้างนะครับทั่วทวีปเอเชีย นอกจากนี้เนี่ยที่ทวีปเอเชียก็ ปรากฏเรื่องของปรากฏการณ์นี้นะครับแล้วก็มองเห็นได้ในหลายพื้นที่นะฮะของทางสหรัฐเองแล้วก็กรุงโตเกียวเนี่ยของญี่ปุ่นมีประชาชนประมาณ200คนไปจับจองพื้นที่เพื่อรอดูนะครับ บนหลังคาตึกลับฟ้าใจกลางกรุงโตเกียวนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นเหตุการณ์ที่หาดูได้ยากและช่วงเวลาที่ถือว่าสุดยอดที่สุดก็คือตอนที่ดวงจันทร์เนี่ยบังดวงอาทิตย์เป็นวงกลมสีดำอยู่ข้างในจนเหลือแต่ขอบ ส่องแสงสุกสว่างเป็นสีทองเนี่ยเวลาประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้นเองนะคุณภัทร
ครับ
นะครับหลายคนก็พยายามที่จะดูปรากฏการณ์ครั้งนี้แม้ว่าจะมีเมฆหมอก จนน่าวิตกว่าอาจจะบดบังการมองเห็นขณะที่นักดาราศาสตร์ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องปกตินักนะครับที่จะเกิดสุริยุปราคาที่สามารถมองเห็นได้ในนครใหญ่ๆของญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 932 ปีที่หลายพื้นที่เนี่ยสามารถมองเห็นปรากฏการณ์นี้เขาบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศนะครับที่มีคนจำนวนมากได้มีโอกาสเห็นด้วยเหมือนกันนะฮะ
ครับส่วนที่กรุงโซลชาวเกาหลีใต้ก็ออกไปดูปรากฏการณ์นี้เช่นกันครับพวกเขาก็ตื่นเต้นมากทีเดียวแม้ว่าจะได้เห็นเพียงบางส่วนเท่านั้นเพราะปกติแล้วชาวเกาหลีมักไม่ค่อยได้เห็นปรากฏการณ์นี้ครับแต่ผู้ที่ผิดหวังก็คือชาวฮ่องกงหลายร้อยคนที่อุตส่าห์ไปรอดูที่วิกตอเรียฮาร์เบอร์แต่ว่าก็ไม่เห็นครับเนื่องจากท้องฟ้านั้นมืดครึ้มมองไม่เห็นทั้งดวงจันทร์และก็ดวงอาทิตย์หลังจากท้องฟ้าเปิดเป็นช่วงสั้นๆชาวฮ่องกงต่างก็ส่งเสียงเชียร์ด้วยความดีใจแต่ก็ไม่มีโอกาสได้เห็นปรากฏการณ์นี้อยู่ดีครับครั้งสุดท้ายที่ชาวฮ่องกงได้เห็นปรากฏการณ์เช่นนี้นั้นเกิดขึ้นเมื่อปี 2501 ซึ่งพวกเขานั้นยังมีเวลาอีก300 ปีในการรอคอยโอกาสต่อไปโอ้โห
จะรอไหวไหม
<laughs>
<laughs> แค่อยู่ให้รอดนี่ยังไม่ถึงเลย
ครับ
นะฮะต่อให้อายุยาวนานมากที่สุดเท่าไหร่ยังไงก็ไม่เกิน300ปี คือถ้าพูดกันสั้นๆคืออดเห็นแล้วอ่ะ
<laughs> ครับ